มาวันนี้คือมาตามคำเรียกร้องของชาวบ้านเรื่องเดือดร้อนจากยูทูบเบอร์และแม่ก็เป็นหนึ่งในนั้นแม่คิดว่าแม่ก็เป็นชาวบ้านกกอกก็ควรจะมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองด้วยเขาไม่เคยมาสัมภาษณ์แม่เลยไม่เคยได้ข้อมูลอะไรจากแม่เลย
พี่สาวถ่ายคลิปนะอืม
คนคนนี้คืออยู่ในหมู่บ้านเรามาตลอด
อ่า แล้วทำไมอะคะเขาเขาเอาข้อมูลเอาอะไรไปว่า
อ่ะหยาบๆเลยนะแม่จะอ่านให้ฟังสรุปถุงมือเป็นของกู้ภัยเฉยเลยกู้ภัยมันเป็นรุ่นธรรมดาอีกแบบหนึ่งคือทำไมล่ะคุณมาถามเราหรือเปล่าคุณได้ข้อมูลมาจากไหนแล้วคุณเป็นนักข่าวหรือเปล่าขออนุญาตเราไหมลงภาพต่างๆเกี่ยวกับคดีน้องแล้วก็
เอามา
เป็นภาพครอบครัวเราค่ะ นี่ภาพศพภาพอะไรนี่ลงหมดเลย
อืม คือประมาณว่าแม่เนี่ยเดือดร้อนจากยูทูบเบอร์เนี่ย
นานแล้วนานมาแล้ว
อืม อืม
ทั้งกดดันทั้งอดทนนี่แปดเดือนแล้ว
อืม
อย่างพวกนี้นะเคยขออนุญาตเราไหม
อ่า แล้วเขา
แม่จำได้ว่าครั้งหนึ่งสื่อหลักขอสัมภาษณ์ลุง
อืม
เขาถามว่าขออนุญาตหรือยัง
อืม
แม่ก็อยากจะถามเหมือนกันว่าขออนุญาตแม่หรือยังนี่ ดูมาเทร้านผ้าแม่ ไม่ต้องอดทนแค่ไหนแม่ไม่เคยปีปากเลย
กลุ่มยูทูบเบอร์กลุ่มเนี้ยเขาอยู่ในพื้นที่เข้ามาที่บ้านหรือมาพฤติทำพฤติกรรมคุกคามอะไรแม่ไหมคะ
กลุ่มนี้คือมาที่บ้านเลยตอนที่แม่เปิดร้านขายผ้า ตอนนั้นยอดยอดสั่งผ้าของแม่ตกวูบเลย อ่าสำหรับกลุ่มนี้ที่มาคือมาเช็คราคาผ้าที่บ้านที่ร้านมาเช็คราคาแล้วก็ประมาณว่าไปเทียบกับอีกร้านหนึ่ง
ตอนนั้น ค่ะ อืม
หาว่าเราขายของเกินราคาหรืออะไรประมาณนี้คือ จะหยาบมาก
อันนี้มีประมาณกี่รายคะที่มาเคยมายื่นนะ
ก็เยอะอยู่ค่ะอาจจะมีบางคนที่อยู่ในบ้านกกอกด้วยเขาพยายามสื่อให้ คนทั้งประเทศรู้ว่าพวกเราเป็นจอมโกหกจอมตอแหลหรืออย่างนั้นอย่างนี้ในในภาพที่ไม่ดีสำหรับแม่คือ ถ้าเป็นไปได้นะ อย่าลุกลานเราอีกเลยทำอะไรก็ได้หยุดซะ ออกไปจากหมู่บ้านนี้ก็ได้
นี่นะคะคือแม่ของน้องชมพู่ก็บอกว่าขอพูดในฐานะที่แม่เองก็เป็นชาวบ้านกกอกเหมือนกัน
ครับ
ส่วนชาวบ้านกกอกอีกคนนึงค่ะก็เป็นคนที่ร่วมลงชื่อเรียกร้องให้กลุ่มยูทูบเบอร์ต่างถิ่นออกจากหมู่บ้านนะคะก็บอกว่าพอยื่นเรื่องไปแล้วเนี่ยกลุ่มยูทูบเบอร์บางคนมีการสร้างกระแสทำให้ชาวบ้านแตกแยกกันเช่น สร้างกระแสว่าการร้องเรียนครั้งนี้ไม่ได้มีผู้ใหญ่บ้านมาเป็นพยานผู้ใหญ่บ้านไม่ได้รู้เห็นอะไรด้วยเลย หรือการออกมาร้องเรียนครั้งนี้มีการรับเงินรับผลประโยชน์กัน แล้วก็อ้างว่าไปเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบท่อนไม้มะค่าแต้ของลุงพล ชาวบ้านกกอกคนนี้บอกว่าขอชี้แจงแบบนี้เลยนะคะไม่ได้มีการรับเงินอะไรทั้งสิ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบไม้มะค่าแต้ของลุงพลและที่สำคัญมีการติดต่อปรึกษาผู้ใหญ่บ้านตลอดเจตนาเดียวของชาวบ้านกกอกก็คือต้องการให้ยูทูบเบอร์ต่างถิ่นออกไปจากบ้านกกอกเพราะอยากจะอยู่กันอย่างสงบสงบเหมือนเดิมอะค่ะ
เห็นได้ชัดเจนเลยอ่าทั้งตัวปั่นตัวป่วนเต็มไปหมดเลย มันก็มีไลฟ์สดของยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งตบละห้าร้อยใครๆก็คงจะเห็นเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะมี จะมีบุคบุคคลมือที่สามเรียกว่ามือที่สามเนาะ พยายามมาป่วนว่าเนี่ยรายชื่อที่เอสี่สิบกว่าคนน่ะที่เราเอาไปอ่ะ เขาก็บอกว่าเราน่ะไปเสนอให้ออกมาตรวจสอบไม้ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไงใช่ไหมมันเป็นคุณอะไรนะอัจฉริยะแล้วก็เรื่องไม้น่ะเราก็ไม่เราไม่เรารู้ตั้งนานแล้วว่ามันเป็นไม้อะไรถ้าเราจะฟ้องเราฟ้องไปตั้งนานแล้วค่ะเราไม่ฟ้องป่านนี้แล้วก็ ปั่นอีกว่าไอ้คนที่ไปยื่นหนังสือน่ะมันได้ค่าจ้างสมัครใจไปเองค่ะ แล้วก็ทำแบบ ไม่ได้ทำค้ำหน้าค้ำตาผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เราทำงานทุกอย่างคือเราปรึกษาท่านผู้ใหญ่ค่ะ ถ้าถามว่าเราน่ะมีส่วนได้ส่วนเสียไหมเราไม่มีนะเราไม่มีแต่ว่า คือเราไม่ได้ชอบไงที่เขามาคุกคามกับ กับหมู่บ้านของเราถึงแม้คนที่เจอตรงๆไม่ใช่เราใช่ไหมเราก็ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น ถึงแม้จะเกิดขึ้นแบบกับคนสองคนเราก็ไม่ต้องการเพราะว่าคนคนนั้นก็คือคนในหมู่บ้านของเราเช่นกันค่ะเราก็อยากรู้ว่าเนี่ยถ้าลุงรู้ว่าถ้าลุงรู้ว่าเขาน่ะคุกคามชาวบ้านจริงๆน่ะลุงเคยรับปากว่าจะให้ออกไปจากพื้นที่ก็เราก็คอยดูอยู่ค่ะ ลุงคงทำได้เลยค่ะลุงเขาคนเก่ง